น้องชายขี้เกียจขี้ค้านนะครับ ไม่ตื่น เช้าก็ไม่ตื่น กลางวันก็ไม่ตื่น เย็นยังไม่ตื่นอีก ไม่ทำงานเลยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางดีๆ ช่วยทุกท่านนะครับ ถ้าน้องชายไม่ตื่นนะครับ เมียของท่านหรือภรรยาของท่านนะครับ จะว่าเอาได้ครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ แนวทางดีๆ จากทางช่องวิถีไทย p.channel แนะนำเลยครับ ได้ผลดีเลยครับ ชายขี้เกียจขี้ค้านไม่ทำงานนะครับ ตอนไหนก็ไม่ตื่นนะครับ เช้ากลางวันเย็นไม่ตื่นเลย นี่ครับไข่ไก่หนึ่งฟองช่วยท่านได้ครับ และถ้ากินทุกวันนะครับ ไข่ไก่แบบนี้จะทำให้เราแข็งแรงมาก ตามมาดูกันเลยครับ ตีไข่ไก่ใส่แก้วเลยครับ เราจะใช้แค่ไข่แดง ไข่ขาวเราไม่ใช้นะครับ ภรรยาที่บ้านท่านเมื่อเห็นไข่แดงแบบนี้ที่เราถือไปนะครับ ยิ้มแน่นอน เพราะว่าไข่แดงอย่างเดียวนะครับ จะช่วยทำให้เราแข็งแรงขึ้นนะครับ ถ้าน้องชายของท่านนะครับ ไม่ตื่นตอนไหนนะครับ ลองใช้ไข่แดงเลยครับ ช่วยได้ ไข่แดงเราก็ได้ไปแล้ว และนี่คือสไปซ์ครับ เราจะใช้สไปซ์เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นน้ำเขียวน้ำแดง น้ำโค้กเราไม่ใช้นะครับ เรามาเปิดสไปซ์เลยครับ เทลงไปรวมกับไข่แดงกันเลยครับ นี่ครับ ขนาดนี้ก็พอนะครับ น้องชายใครนะครับ เช้าก็ไม่ตื่น เย็นก็ไม่ตื่น กลางวันก็ยังไม่ตื่น ช่วยเราไม่ได้ ลองกินเลยครับ ไข่ผสมสไปซ์ดีมาก ช่วยได้ดี แข็งแรงเลยครับ ผมจะลองกินให้ดู น้องชายใครนะครับ นกเขาไม่ขัน ไม่ตื่นตอนเช้า กลางวันก็ไม่ตื่น เย็นก็ไม่ตื่น ลองทำแบบผมเลยครับ แข็งแรงมาก ทำงานยังไงก็ไม่เหนื่อยนะครับ ตื่นทุกวันตอนช่วงเช้ากลางวันเย็นเลยครับ ภรรยาคุณชอบแน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องที่ไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำ อย่างคลิปนี้ครับ น้องชายใครไม่ตื่น ไม่ทำงานขี้เกียจ เช้ากลางวันเย็นยังไม่ตื่น ลองทำแบบผมเลยครับ แข็งแรงที่สุดภรรยาคุณชอบแน่นอนครับ